ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของแซม ยุรนันท์ EP หนึ่ง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กำแพงหัวใจ ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า พิษรัก พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อรักร้าว เก้าอี้ขาวในห้องแดง ทัดดาวบุษยา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แก้วกลางดง ภาพยนตร์ นางเสือดาว ภาพยนตร์ นางฟ้ากับซาตาน ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ไปรษณีย์สื่อรัก ภาพยนตร์ เมียแต่ง ภาพยนตร์ ชมพู่แก้มแหม่ม ภาพยนตร์ นางสาวกาเหว่า ภาพยนตร์ เซียนเสน่หา ภาพยนตร์ สิ้นสวาท ภาพยนตร์ ไม่สิ้นไร้ไฟสวาท ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ วุ่นที่สุดสะดุดรัก ภาพยนตร์ ฟ้าสีทอง ภาพยนตร์ ลุ้นอลเวง ภาพยนตร์ เปิดโลกวัยทะเล้น ภาพยนตร์ ตะวันเพลิง ภาพยนตร์ ไฟเสน่หา ภาพยนตร์ ปีกมาร ภาพยนตร์ ชะตาฟ้า ภาพยนตร์ ร้านดอกงิ้ว ภาพยนตร์ เมียนอกหัวใจ ภาพยนตร์ แรงปรารถนา ภาพยนตร์ ข่าวน้ำผึ้ง ภาพยนตร์ ผู้พันเรือพ่วง ภาพยนตร์ ไฟหนาว ภาพยนตร์ เมียคนใหม่ ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ภุมรีสีทอง ภาพยนตร์ วิวาห์จำแลง ภาพยนตร์ เพชรลุยเพลิง ภาพยนตร์ สวรรค์เบี่ยง ตะลุยโรงหมอ ภาพยนตร์ รักมหาเฮง ภาพยนตร์ ซอสามสาย ภาพยนตร์ ตัณหาเถื่อน ภาพยนตร์ คนกลางเมือง ภาพยนตร์ เศรษฐีเงินผ่อน ภาพยนตร์ พยัคฆ์นางพญา ภาพยนตร์ หนองบัวแดง ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เก่งจริงนะแม่คุณ ภาพยนตร์ เมียหลวง ท้าวแสนปม เคหาสน์สีแดง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อุ้มบุญ หัวใจห้องที่ห้า ภาพยนตร์ แรงฤทธิ์พิศวาส ภาพยนตร์ รักเถอะถ้าหัวใจอยากจะรัก ภาพยนตร์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ปอบผีฟ้า ภาพยนตร์ แม่เบี้ย แม่หญิง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดอกไม้ร่วงที่สันทราย ภาพยนตร์ สองฝั่งคลอง คนบาป ปากกาทองตอนเลือดก้อนหนึ่ง ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ